ล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุง นะครับวันนี้นำมาให้ชมนะครับเพลินๆ นี่นะครับ รุ่นสุดท้ายเป็นชุดของขวัญวันเกิดนะครับรุ่นสุดท้าย หรือเปล่านี้ข้อมูลผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ นำมาให้ชมความสวยงามนะครับนี่นะครับหน้าหลวงพ่อ อิ่มเอิบนะครับเป็นลูกเคลือบ นี่ครับด้านหลัง ก็จะเป็นองค์สมเด็จนะครับองค์ปฐม พุทธคุณสุดยอดนะครับพุทธคุณสุดยอดต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับสวยงาม ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับณปัจจุบัน เป็นพระเครื่องที่น่าสะสมนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ นี่ลักษณะขอบข้าง นะครับ เป็นเหรียญปั๊มเหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านข้างลักษณะ ขอบตัด มีให้เห็น เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อ มีประสบการณ์ทุกรุ่นทุกรุ่นนะครับทุกรุ่น นะครับ นี่ครับความสวยงาม ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลบางอย่าง นะครับนี่อันนี้ให้ดู นำเหรียญจริงมาให้ดูนะครับด้านข้างนี่ครับลักษณะ ขอบข้างนะครับ ลูกเคลือบ นี่เราเทียบกัน2เหรียญ ให้ดูลายตัด นี่นะครับ เผื่อเจอนะครับเผื่อเจอ ไว้ให้ลูกเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเป็นสมบัติ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับหรือจะมาบูชาเองก็ไม่ผิดนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุง